สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชัดสายไหมและช่องชัด BKL วันนี้ก็น่าจะ ติดตามข่าวนะครับ แก๊งโอริโอ ก็คือแก๊งที่มันกระทืบคนนะครับ แล้วก็ถ่ายคลิปลงที่ให้กินก้นบุหรี่ ที่ไปกระทืบใครที่ว่าเป็นสมาชิก ของกลุ่มนี้ โอริโอนี่ก็คือชื่อในเกมออนไลน์ ใครมาสมัคร 2,000 จะดูแลให้ ใครมีปัญหาที่เป็นสมาชิก ไม่ว่ามีปัญหาเรื่องชู้สาว หรือว่ามีปัญหาเรื่องทะเลาะกัน มันก็ไปกระทืบเขาแล้วถ่าย ไอ้พวกนี้มันเป็นเด็กใช่ไหมมันเป็นเด็ก นี่มันคงไม่กล้าไปทำกับผู้ใหญ่แล้ว <laughs> คงกล้าทำกับเด็กๆด้วยกัน ตอนนี้ก็ตำรวจก็ได้จับไปตอนนี้ก็ได้ประกันตัวแล้ว โดยไอ้เจ้าเต้นี่โตหน่อยน่าจะเป็นหัวหน้าเขาอะหัวหน้าแก๊งเขาเลย ที่มีข่าวว่าอ้างชื่อ ชูวิทย์ว่าเป็นหลานนะ จริงๆอะนามสกุล มันเหมือนกัน แต่ตัวสะกดมันไม่ตรงกันแค่นั้นแหละ นามสกุลของชูวิทย์เนี่ย ตอนนี้ก็ ปล่อยมาแล้ว ใครเป็นตอนนี้เห็นกันบอกว่าใครเป็น เคยถูกกระทำมาให้มาบอกไง เขาก็จะจัดการแล้วก็น่าจะไป ฟ้องร้องอีกทีหนึ่งที่สน.นะครับ สถานีตำรวจอีกทีหนึ่ง เห็นท้าทายกันจอมพลังท้าทายกรรชัยหนุ่มกรรชัยด้วยเด็กแก๊งนี้ แก๊งขนมโอริโอ ก็ไม่ได้คิดอะไรให้มันเป็นสาระมากเลยอะไรที่มันดูแบบ เคยเห็นเคยได้ยินก็เอามาตั้งชื่อไปงั้น เห็นเนี่ยกรรชัย ไอ้ กันจอมพลังก็จะไป แวะไปหาด้วย ไม่รู้จะไปหาใครก่อนนะ เด็กสมัยนี้มันทำตามอย่างเกม เกมพวกนี้มันออนไลน์มันก็คุยกัน คุยกันเองไงคุยกัน ในเกมอะไรมันก็รู้จักกัน นี่แหละ มันก็บางคนก็ติดเกมแหละเพราะว่าเกมเดี๋ยวนี้มันเป็นเสมือนจริงนะมันเป็นแบบ ให้อารมณ์เราอะครับร่วมกับเกม มันอาจจะก้าวร้าวก้าวเล้ออะไรหน่อยนะครับเดี๋ยวนี้ <laughs> มันไม่เหมือนเกมสมัยก่อนมันไม่มีความสบายเหมือนอย่างนี้แล้วมันไม่ได้เจริญเหมือนอย่างนี้ อันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมาก ก็มีไอ้ ข่าว อาจารย์พล ที่เคยเป็นอาจารย์ของลุงพลนะฮะ ก็ที่ทะเลาะกันแล้วก็แยกกันไป ตอนนี้ก็ อดีตแม่ชี คุณลินนะเดี๋ยวนี้ก็เขาก็ไป แจ้ง อะไรอะ คณะสงฆ์จังหวัด แต่แกก็ไปแจ้งอีกไปกับหมอปลา คือไปแจ้งไอ้ หลวงพี่น้ำฝนแล้วแต่หลวงพี่น้ำฝนแกไม่ได้อยู่กันคนละสาย แกมาดูข่าวไอ้ ในข่าวไอ้ของช่องไอ้นี่นะฮะ ของช่องอะไรที่อาจารย์ที่อะไรยิ่งศักดิ์ที่แกออกไปแล้วอะ ถกไม่เถียงป่ะ ไม่ใช่อะไรไหม ก็นั่นแหละผมดูแล้วก็ เห็นบอกว่า คลิปแบบมีเยอะนะคลิปของคุณลินมีเยอะนะแต่เอา แกบอกเอามาส่วนหนึ่งอะยังไม่ถึง 7% เลยนะ <laughs> แสดงว่าแกแอบ อัดไว้เยอะแกรู้อยู่แล้วว่าต้องมีปัญหาเรื่องพวกนี้ไง แล้วก็ คือจริงๆอ่ะ อดีตแม่ชีลินเนี่ยแกก็ไม่อยากยุ่งกับไอ้ตาอาจารย์พลแล้ว แกจะไปแล้วไงแต่ว่าเหมือนกับอาจารย์พลเนี่ยแกไม่ยอมให้ไป แกก็เหมือนกับมากลั่นแกล้งมาวุ่นวายไง ให้ ลูกศิษย์ด่าอะไรเงี้ยว่าเงี้ย แกก็ทนไม่ไหวมั้ง อดีตแม่ชีแกก็ทนไม่ไหวแกก็มาเปิดเผยแกก็รู้ว่าสิ่งที่ทำมันผิดแกก็บอกว่าแกก็ไม่ได้คนดีหรอก แต่แกก็ไม่อยากให้คนไม่ดีอ่ะ ต้องเหมือนยังไงอ่ะต้องเหมือนว่า มันนั่งลอยหน้าลอยตาอย่างเงี้ย ทั้งที่ตัวเองก็ผิดแต่ตัวเองก็ยอมรับดิ นั่นแหละ ส่วน อาจารย์พลก็เงียบเงียบเลยครับไปหลบไหนก็ไม่รู้ เห็นแม่ชีแบบเคยคุยกับอาจารย์พลบอกว่าคือ ที่ที่ปลอดภัยก็คือ ที่ที่มันอยู่ใกล้ตัวพูดยังไง แกบอกว่าก็น่าจะเป็นอยู่ในมุกดาหารอยู่นี่ ไม่ใช่สกลนครว่ะ ไอ้กกไอ้แถว ที่ลุงพลเคยอยู่นะ แกบอกมีคลิปอีกเยอะเลย ไอ้คลิปอ้อนวอนทำหน้าสงสารว่าฉันเปิดซิงโอ้โหใครได้ฟังแล้วโอ้โห มัน รับไม่ได้หรอกครับ ถ้าจะบอก ไม่ใช่ลุง อาจารย์พลพูดนะ ตัวผมยังไม่เชื่อเลยเพราะอะไรรู้ป่ะมันมีคลิปเยอะมากและเสียงอย่างนี้ มันไม่มีใครไปดัดแปลงหรือทำคลิปได้หรอกเยอะขนาดนั้น ผมบอกตรงเลย มันเหมือนกับไม่รอดนะครับ ใจเราก็อยากจะดูเหมือนเป็นกลางนะแต่โอ้โหหลักฐานมันเยอะ ตอนนี้เห็นบอกว่าวันที่อะไรวะวันที่3หรือวันที่1นี่ มีคดีกับอาจารย์พลอยู่แม่ชีลินเนี่ย เรื่องหมิ่นประมาทเนี่ย เดี๋ยวก็คงเจออาจารย์ที่ศาล <laughs> เรื่อง ไอ้นี่ ทนายตั้มก็เงียบเลยนะผมก็ไม่ได้ยินข่าวเลย ข่าวก็กบไปตั้งแต่สจ.โต้งและแบงค์ เรื่องแบงค์ เลตเตอร์ แล้วมาเรื่องอาจารย์พลนี่ เรื่องแบงค์เลตเตอร์ก็ เงียบแล้วครับไอ้ครั้งสุดท้ายก็ที่แม่ไปเอาเงิน ไอ้จากไอ้เจ้าเอ็มที่เป็นคู่กรณี500,000มั้ง500,000หรือ400,000เนี่ยจากเรียกร้องไป700,000ไปแอบเอานะครับ ย่ากับ น้องชายไม่รู้เรื่องอะไรเลยย่ากับน้องชายก็โกรธเลย ไปเอาของเขามาเยอะขนาดนั้น ทำให้แบบแบงค์ เสียชื่อในนั้นแหละ ขนาดตายไปแล้วมาเจอ คุณจริงๆใจคุณก็อยากได้เงินเนี่ยแต่คุณ เห็นว่ามีคนอยู่เยอะหรือว่ามีกันจอมพลันอยู่เนี่ยคุณก็ไม่ทำเหมือนว่า ต่อหน้าไปทำดีกับเขาว่ามันดูแล้วมันกระไรอยู่ เขาเคยให้ไอ้เจ้าเอ็มน่ะที่เป็นคู่กรณีก็เคยให้เงินละครั้งหนึ่ง60,000น่ะที่ กันถ่ายคลิปไว้อ่ะ คนของกัน ว่าจะเอาเงินเนี่ย ไปปล่อยเงินกู้อ่ะ แล้วครั้งหนึ่งอ่ะ ก็เอาไปให้ยายแล้ว ไอ้60,000เนี่ยแต่บอกว่ายังเหลืออีก 2,000 ให้ยายอะไร60,000ที่ผมบอก ให้ยายอะไร60,000ยังเหลือ 2,000 แสดงว่าไม่ได้ให้หมด นี่แหละครับ ความอยากมีอยากได้ มันก็คล้ายๆเหมือนคดี ไอ้นี่เหมือนแม่ใครคนหนึ่งดาราอะไรที่ตกเรืออะไรทุกอย่าง กลายเป็นอย่างนั้นไปเลย แต่ผมก็เข้าใจนะ คนทุกคนก็อยากใช้เงินนะ ก็แกตกงานด้วย บางทีก็เห็นใจบางส่วนนะ แต่บางส่วนก็ไม่เห็นใจจริงๆก็น่าจะปรึกษา ครอบครัวก่อนว่าจะเอาเงินเนี่ย แล้วก็ น้องชายย่าโทรไปหาก็ไม่รับเลยปิดเหมือนกับปิดเครื่องไปเลย ก็กลัวจะถูกว่า คดีมันเดี๋ยวนี้ สังคมมันเป็นอย่างนี้หมดเลยครับ คนเราต้องเอาตัวรอดให้อยู่รอดให้ได้ในชีวิต อย่าไปโทษใครนะครับ มันโทษความเป็นมนุษย์ของเรานะครับ มันต้องกินต้องใช้นะ ปากมันต้องกินเพื่อให้ร่างกายมันอยู่ได้มี พลังมีแรงเพื่อจะเดินเพื่อจะทำมาหากินเพื่อจะทำอย่างอื่นนะฮะเพื่อจะทำงานหาอาชีพ มันต้องขวนขวายนะคนเรามันหิวนะบางทีมันก็ต้องยอมทำผิดนะบางทีนะผมก็เข้าใจอยู่นะเรื่อง แต่บางทีก็ต้อง คุยกับสังคมด้วยคุยกับครอบครัวก่อนนะถึงจะทำนะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ Let's go ทำงานเท่านั้นครับที่ทำให้เราไม่อดตายมองดูคนข้างหลังด้วยนะครับ ลูกหลานเหลนหลน พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายญาติพี่น้องด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ